สำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่กำลังมองหารถรุ่น L50 SP กุ้งบอกเลยว่าวันนี้พลาดคลิปนี้ไม่ได้เลยนะคะ เพราะกุ้งจะพาลูกค้ามารีวิวถึง 3 คันพร้อมกับโปรโมชั่นดีๆด้วยนะคะ วันนี้นะคะทางร้านพูนเสมอแทรคเตอร์สาขาระยองนะคะ จัดให้เลยค่ะกับ L50 18 SP ซึ่งเป็นรุ่นที่ลูกค้าถามกันมาเยอะมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่คันแรกคันนี้เลยนะคะ เป็นรถปี 65 นะคะ ราคา 59,000 บาทนะคะ สภาพเดิมๆ ไปพร้อมกับอุปกรณ์ใบดันดินหน้า และผานพรวนตาช้างนะคะ สภาพเดิมทุกจุดรอยน็อต สีเดิมทุกจุด ท่อนคลัตช์ไม่เคยตัดนะคะ ตัวรอยมาร์กยังอยู่ทุกจุดซีลล้อไม่เคยเปลี่ยนนะคะ L5018 SP คันนี้นะคะ สภาพเดิมๆทุกจุดจริงๆ ตัวยางนะคะ สภาพยางยังอยู่ที่ 90%กว่า ราคา 59,000 บาท ประหยัดไปกว่าซื้อมือหนึ่งกว่า 300,000 เลยนะคะ ลูกค้า กุ้งบอกเลยว่าซื้อรถรุ่นนี้คันนี้ไปคุ้มมากๆจริง ๆ เลยนะคะสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ไม่สะดวกเดินทางนะคะ สามารถจับจองออนไลน์ซื้อออนไลน์ได้ โดยการแอดไลน์มานะคะ 063 453 9224 นะคะ ลูกค้าขอคลิปขอดูวิดีโอเพิ่มเติมนะคะ แล้วก็ก่อนจะทำการ โอนมัดจำนะคะ ลูกค้าต้องวิดีโอคอลก่อนทุกกรณีนะคะ เพื่อป้องกันมิจฉาชีพ ถ้าลูกค้าวิดีโอคอลแล้วกุ้งบอกได้เลยว่ามิจฉาชีพเขาไม่สามารถมีหน้าร้านและมีรถให้ลูกค้าวิดีโอคอลได้ รถคันนี้นะคะ 59,000 บาท เดี๋ยวเราไปที่คันถัดไปเลยนะคะ คันนี้รถปี 64 นะคะ สภาพเดิมทุกจุดทั้งคันนะคะ รถปี 64 ใบดันผานพรวนตาช้าง ราคาอยู่ที่ 499,000 บาท ราคาไม่ถึง 500,000 ราคาจับต้องได้นะคะ ลูกค้าขายเป็นเงินสดนะคะ ลูกค้า รถสภาพเดิมๆแบบนี้ ชั่วโมงไมล์แท้ทุกคันนะคะ สนใจคันไหน คันนี้ 499,000 บาท เดี๋ยวคันโปรโมชั่นจะเป็นคันสุดท้ายนะคะ ลูกค้า สภาพแบบนี้นะคะ รถแบบนี้พูนเสมอแทรคเตอร์จัดให้เลยค่ะ ปรับสภาพ เป็นรถที่เช็คให้ทุกจุด เช็คให้ทุกระบบแล้ว ซื้อรถจากร้านพูนเสมอแทรคเตอร์ไป ไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ มาตรฐานของพูนเสมอแทรคเตอร์ ก่อนการจัดส่งเราจะเปลี่ยนกรองทุกกรองนะคะ 5 กรองเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นกรองอากาศ กรองโซล่า กรองน้ำมันเครื่อง กรองไฮดรอลิกนะคะ เราเปลี่ยนให้ใหม่หมดนะคะ น้ำมันเครื่องเปลี่ยนใหม่หมดนะคะ ส่วนน้ำมันไฮดรอลิกเราเช็คให้ได้ระดับนะคะ เช็คระบบไฟก่อนส่งไปถึงใช้งานได้เลยนะคะ ลูกค้า ประหยัดไปกว่า 300,000 บาทนะคะ ลูกค้า หากสนใจคันนี้ 499,000 บาทนะคะ เรียนเชิญมาทดลองทดสอบระบบได้ที่สาขาระยองอำเภอแกลงนะคะ เน้นย้ำกันอีกครั้งหนึ่งสามารถจับจองออนไลน์ได้เลยนะคะ ลูกค้าชาวใต้ลูกค้าภาคอีสานลูกค้าภาคเหนือนะคะ 0634539224 มาถึงคันโปรโมชั่นโปรดีโปรเด็ดวันนี้พูนเสมอจัดให้เลยนะคะ คันนี้ปี 64 ใบดันผานพรวนตราช้าง 469,000 บาทเท่านั้นเองนะคะ L5018 SP เราเช็คให้ทุกระบบแล้วนะคะ ซื้อรถจากร้านพูนเสมอไม่ต้องกังวลนะคะ ซีลล้อยังไม่เคยเปลี่ยนท่อนคลัตช์ยังไม่เคยตัดน็อตยังอยู่ทุกน็อตสีเดิมทุกจุดนะคะ รอยมาร์กยังอยู่ทุกจุดนะคะ ลูกค้า 469,000 บาทเท่านั้นเองนะคะ ลูกค้าท่านใดนะคะ สนใจนะคะ สามารถจองออนไลน์ได้โดยการวิดีโอคอลหน้าร้านนะคะ ทางกุ้งจะให้วิดีโอคอลหน้าร้าน ดูหน้ากุ้งว่าเราคุยกับกุ้งพูนเสมอจริง ๆ คุยกับเซลล์พูนเสมอจริง ๆ นะคะ สำหรับถ้าวิดีโอคอลแล้วนะคะ ถ้าลูกค้าสนใจซื้อวิดีโอคอลไม่ว่าจะเป็นร้านกุ้ง หรือร้านไหนก็ตาม ให้วิดีโอคอลเท่านั้นนะคะ เพราะมิจฉาชีพไม่สามารถวิดีโอคอลดูหน้าร้าน ดูรถคันที่ลูกค้าจะซื้อได้นะคะ เพื่อป้องกันมิจฉาชีพนะคะ รถสวยๆ แบบนี้ L5018 SP ใหม่ปี ราคาโปรโมชั่นนะคะ 469,000 บาท ลูกค้าคะอย่ารอช้านะคะ ใครกำลังมองหา L5018 SP ราคาดีๆ ราคาจับต้องได้ ไม่ใช่ราคามิจฉาชีพ ถ้าถูกไปกว่านี้ก็อาจจะเป็นมิจฉาชีพแล้วนะคะ ลูกค้า ราคานี้พูนเสมอจัดให้ได้เลยนะคะ L5018 SP 063-453-9224 สวัสดีค่ะ